กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะน่าจะเป็นเซิร์ฟ test นะครับผมก็ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรมากนะครับผมก็จะมีเกมประมาณแนวนี้เนาะ ออกมาเรื่อยๆนะฮะแนวตั้งนะ idle ก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะมี เกมใหม่ๆในสโตร์ไทยมีเยอะแยะมากมายนะให้ท่านเลือกเติมนะฮะแล้วก็แพ็ค ที่เป็นกระแสนิยมตอนนี้เลยนะฮะ Honkai Star Rail ตามนี้เลยครับผมใครสนใจอันไหนก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะ ซี เอ็ม นะเกม เอ็น เอฟ ที เนาะร้านเราก็ อ่ารับเติมเนาะเออเกมเปิดก็แคปแพ็คบอกพี่เขาได้เลยตอน สามโมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะยังไงก็ฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยนะครับผม นะ ลุยนะครับผม หน้าจอมันทะลุเองนะฮะ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอย่างใดแต่อย่างใดนะมันเป็นเองนะเนี่ย <laughs> เพราะผมไม่ได้ rotation control ก็ไม่ได้ลงนะ แสดงว่า BlueStacks มันในนั่นเองนะผมนี่ฮะก็มาถึงก็แจกเลยครับหนึ่งตัว ห้าดาว ได้เทพสุดคือเกมเนี้ยตัวละครมันน่ารักนะฮะ อันนี้เล่นในโปรแกรมจำลองมันมันขยายอย่างนี้เองนะ <laughs> เออผมอัปเดต BlueStacks ใหม่ผมไม่ได้ลงไอ้นั่นเลยนะ ไม่ได้ลงแบบโปรแกรมแนวนอนเลยนะ เออ แปลกดีเว้ย เนี่ยภาพก็จะประมาณแบบนี้ครับผม แต่เล่นในมือถือมันจะเป็นแนวตั้งนะครับผม นะครับภาพมันจะสวยแบบนี้เลย โคตรเท่อะ <laughs> แต่ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรแจกเลยนะเออลง store ไทยนะผมเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ ไม่รู้อ่ะมันให้มาใส่ผมก็มาใส่ตามมันเนาะก็ได้เพชร ถ้าใครมีโปรแกรมจะลองลองเอา rotation control มาทำดูนะ แต่อันนี้มันปรับเองอัตโนมัติน่ะ ไปเยี่ยงเลย ขยายแนวนอนไม่ได้แต่มีขอบนะมีขอบ น่าเล่นไหมล่ะ มันน่าเล่นตรงตัวการ์ตูนนี่แหละนะฮะ ตัวละครมันตะมุตะมินะดูดิ แบลอยู่ ดูเทพสุดผมแม่งโคตรน่ารักอะ <laughs> ขี่เมฆโงกุลมาด้วยนะ เนี่ยแจกตัวเดียวโคตรแรงเลย อ่าได้มีครับผมเม็ดเม็ดหนึ่งฮะ อ่าใส่เข้าไปแล้วเหมือนเราได้ ไอ้นี่เป็นเป็นเพื่อนไอ้เป็น ของพวกเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> เนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย อ่าต่อไปก็ใส่ได้เพิ่มนะอีกหนึ่งตัวนะผม นี่ได้ธนูกากากมาช่วย สตันครับสตัน เฮ้ยจะตายแล้วเทพสุด เทพสายฟ้าเราจะจะเดี้ยงแล้วครับผม อ่ะก็ยังให้ต่อสู้ต่อเนาะ ก็เดี๋ยวทำตามที่เกมเขาสอนก่อน อ่าก็อันนี้กล่อง idle นะครับ กดรับไปแล้วก็ จะมีของเพิ่มเติมแล้วก็กดได้อีกรืดนะฮะ เลเวลเก้าทันที แล้วก็ซื้อด้วยเพชรได้อีกนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ให้ไปอัปเกรดฮีโร่นะฮะ นะสุดจริงๆด้วย ชื่อตรงเป๊ะนะฮะ <coughs> ใส่วุธไปนะฮะ คอยอัพแค่นี้ก่อนก็เอาแค่นี้ก่อน ลงได้ไหม ลงได้สองตัวอยู่นะผม <coughs> เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆน่าจะลงได้หลายตัวอ้าวให้หนีเฉย <laughs> อะไรวะเมื่อกี้เรายังไม่ได้สู้เลยนะ เอาไปแยะ หรือว่าถ้าพลังเราสูงปุ๊บมันจะ อันนั้นเองอัตโนมัติ แสดงว่าพลังเราสูงกว่า มันก็เหมือนแบบข้ามด่านได้เลยนะ อะไรครับเนี่ย เอาเลยฮะเจอมังกรเนี่ย บอสตัวใหญ่อย่างเงี้ยก็มันนะฮะ โอ้แรงขึ้นเยอะว่ะ ธนูแม่งกากมาช่วยเราดูดิ ผ่านได้ไงวะ ไอ้นี้ต้องมีอะไรกับเราแน่ๆไอ้ตัวนี้ อันนี้ผมซื้อเพิ่มเอ้าไม่ได้อีก เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรวะเนี่ย แล้วก็เลือกของได้ด้วย นี่ไงคัมภีร์สิบใบนะฮะเปิดกระชาอ๋อปลดล็อก อ๋อแสดงนี่เป็นเทพของเรานี่หว่า โอ้ยมีของรางวัลด้วย โอ้โหไอตัวนี้ไม่โคตรเท่ว่ะ ฮาเดสนะครับผม เป็นกิจกรรมนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไง มีอยู่เม็ดเดียว Battle Skill อ๋อ เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนพวก talent หรือพวกอัพต่างๆอะไรเงี้ยกับไอ้พวกเนี้ยเราจะเก่งขึ้น เอาเลยครับกลับไปที่เมืองนะผม ชื่ออะไรก็ได้ครับใส่เข้าไป นี่ฮะในเมืองโอ้โหฉากในเมืองสวยว่ะ อ่าแล้วก็สิบใบที่เราได้มาเมื่อกี้เปิด ถ้าได้มาห้าดาวอีกตัวหนึ่งก็สุดยอดนะ ไม่ได้แล้ว อ้าวได้เฉยว่า เป็นห้าดาวทำไมมันเขียน เอส อาร์ วะ ได้ครับเนี่ย สายดาบด้วย ดูดิพอเป็นตัวละครเล็กๆไม่น่ารักชิบหายเลย จัดไป อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้รับรับได้ก็กดรับไปเลยนะ เจ็ดวันแจก อันนี้บวก เหมือนถ้าไม่ตายลงไปนะผม เฮ้ยงานดีอยู่นะไอเดนตัวนี้ อ้าวแล้วทำไมเอาตัวละครเราไม่ลงวะ กดคูณสองแล้วนะ อ๋อ skill ไอตัวนี้ไงมันไอนี้มันมีฮิวให้ด้วย ไอตัวใหญ่ๆด้านหลังเราอ่ะมันฮิวแล้วตะกี้ที่เราใส่เข้าไป World Map ไปไหนต่อ นี่เราต้องเอานี้เข้าไปนี่นะ ลงได้แค่สามตัวนะฮะ ดูตัวใหม่เราจะจัดจ้านขนาดไหน ยังไงก็สู้เทพซุดไม่ได้ว่ะแรง นี่เล่นแป๊บเดียวเลเวลสิบหกแล้วนะฮะ เพลินจัดเลยกันนี้ ซื้อได้ไหม เออ นี่เลยครับผม ซื้ออีก ดีกว่าไปเปิดกระชาทิ้งเนี่ย หมดแล้ว อ๋อ เติมได้ซุดอีก โอ้โห สุดยอดเลย นี่ให้ skill เปิดเลยครับผม อัปเกรดไป เกียร์ใส่ไปโป๊ะเนี่ย อ้าวเย้ยสุด <laughs> ไม่มีของเวนเนี่ย เอาแล้วครับ พายุมาแล้วจ้า เจ็ดวันแจกอะไรครับผม ใครไม่รู้ครับ เหมือนอีฟิตเลย อุ้ยเกมนี้น่าเล่นเนี่ย idle มีอะไรให้ทำเยอะมากอ่ะ อืม ของดีของดี นี่วันที่สองก็แจกตัวนี้อีกนะฮะ วันสุดท้ายแจกเนี่ยวันที่แปดดูอะแจกตัวโคตรแบบน่าเล่นมากดูดิ โคตรสวยอะ อ่ะ เรามาดู damage ตัวใหม่เราดีกว่า แม้มันสู้ไม่ได้มันจะวิ่งหนีเลยครับอย่างง่ายๆถ้าพลังลบเราถึงนะ ศัตรูไม่ทันได้สู้เราวิ่งหนี แม่งมีอย่างนี้เลยเว้ย ไม่ต้องกด skip ข้ามสู้ให้เสียเวลาไง งานดีนะครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าเล่นเพลินๆเลยแหละ แต่ไม่มีภาษาไทยแค่นั้นเอง โอ้ยนี่หอคอยเหรอ โถมีมินิเกมให้เล่นด้วย อะไรวะเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรนะ รวมไข่เปล่าวะ ใช่รวมไข่ เพื่อ <laughs> เพื่อ เพื่ออะไรวะ ก็ประมาณนี้แหละ อะไรก็ไม่รู้ของมัน ผมจะรวมได้หรือเปล่าเนี่ย งงเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนอสุจิเลย เอา เอา แค่นี้แหละ พอแล้วขี้เกียจเล่นนะฮะ เหมือนอัพสัตว์เลี้ยงได้ด้วยว่ะ เนี่ยมีบ้านเราอะ เหมือนอัพสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงได้นะฮะนี่เอาสัตว์เลี้ยงมาใส่ได้ไหม โอ้โหแล้วเพิ่มพลังด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยผม ดูว่าสัตว์เลี้ยงจะออกไปสู้ไหม ไม่สู้ว่ะ ก็ดีนะครับมีเลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงยืนข้างๆนะเอาไว้อัพเพิ่มเนี่ยอยู่ตรงเท้านะฮะ นี่เดี๋ยวเรา คอยสู้กับบอสเลยเพราะว่า เรา ซี พี สูงขึ้นแล้ว โอ้ระบบค่อนข้างเยอะนะละเอียด เพียบอะเล่นได้เยอะเล่นได้นานอะนี่ arena เปิดแล้ว ดูดิมีทุกอย่าง พี พี แมท ก็โอ้โหระบบเยอะครับผมก็มาเล่นเอาแล้วกันนะเพราะว่า ถ้าผมจะเปิด ระบบทุกอย่างในคลิปเดียวไม่ได้หรอกครับต้อง stream เปิดระบบยาวๆเนาะ อันนี้ก็ เอาไปเล่นกันก่อนนะแก้ขัดสำหรับเกมไม่ค่อยมีช่วงนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม